สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายไก่อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิอ่อมไก่ค่ะ อันนี้พริกแห้งกับไอ้หอมกับตะไคร้เนาะค่ะเนาะ กับใบมะกรูดซอยค่ะ ปรุงกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ไก่กับขาสามขาค่ะ ขาติดน่องเนาะค่ะเนาะ ใส่รสดีค่ะ รสดีช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ชูรสค่ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ชูรสหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าจ้า อ่อมไก่ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่พริกขี้หนูจ้า ใส่พริกขี้หนูลงไป คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาสิไปตั้งไฟค่ะ ไปตั้งไฟก่อน ตั้งไฟกันเลยจ้า ตั้งไฟแล้วค่ะ ก็ให้ไก่มันสุกๆ เนาะค่ะเนาะ ตั้งไฟก่อนจ้า ไก่มันสีสุกๆ แน่จักหน่อยก็สิใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะ คั่วๆ ก่อนจักหน่อย ไก่ก็เริ่มสิสุกแล้วค่ะ แล้วก็สิใส่น้ำลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำเปล่าเฮานั่นเองล่ะค่ะ ให้มันเดือดๆ แล้วเราก็สิใส่ต้นหอมเราลงไปเนาะค่ะเนาะ ไก่เฮาก็เริ่มเดือดแล้วจ้า ปิดฝาค่ะจ้ะ ชิมรสเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ชิมรสเบิ่งก่อน พอดีแล้วจ้า ครบรสแล้วค่ะ ปิดฝาไว้อีกจักหน่อย เดี๋ยวเราก็สิใส่ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ใส่ต้นหอม แล้วก็เสิร์ฟได้จ้า อ่อมไก่ใส่ต้นหอม แล้วแล้วค่ะ อ่อมไก่ใส่ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายไก่แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ